อุ๋งอิ๋ง แพทองธาร โพสต์ภาพอวยพรวันเกิดทักษิณ ปักหมุดวันที่พ่อจะกลับมาเมืองไทย 26 กรกฎาคม 2566 อุ๊งอิ๊ง แพทองธาร ได้ออกมาโพสต์ภาพคู่กับทักษิณ อดีตนายกรัฐมนตรีพร้อมกับแคปชั่นระบุว่า 26 กรกฎาคมของทุกปีเป็นวันสำคัญของลูกเสมอ แต่ปีนี้ลูกยังไม่อยากเชื่อตัวเอง ในสิ่งที่ลูกกำลังจะพิมพ์พ่อจะกลับมาแล้ววันที่ 10 สิงหาคมนี้ที่สนามบินดอนเมือง 17 วันเกิดที่ต่างประเทศของพ่อ ลูกพลาดไปแค่2ครั้ง ถ้ารวมครั้งนี้ปีนี้คือครั้งที่3 เพราะต้องเตรียมหลายอย่างที่เมืองไทย ใจของลูกและทุกคนในครอบครัวเราหนักอึ้ง ทั้งดีใจทั้งเป็นห่วง แต่ก็เคารพการตัดสินใจของพ่อเสมอ ลูกขอให้บุญรักษานะคะ ให้พ่อของลูกแข็งแรงปลอดภัย ได้มาส่งหลานๆไปโรงเรียนบ่อยๆ เหมือนที่พ่อตั้งใจเอาไว้ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายใจดีกับพ่อของลูก เหมือนที่พ่อใจดีกับทุกคนเสมอ รักพ่อที่สุดในโลก สำหรับพี่น้องที่อ่านมาถึงตรงนี้ คุณพ่อเป็นคนไทยคนหนึ่ง เป็นนายกที่ถูกพูดถึงว่ามีผลงานมากที่สุด และประสบชะตากรรมถูกกระทำแสนสาหัส การตัดสินใจกลับบ้านครั้งนี้ เป็นสิ่งที่คุณพ่อพูดอย่างจริงจังต่อเนื่อง มาตั้งแต่ต้นปี 2565 แม้จะอยู่บนพื้นฐานของความเป็นมนุษย์ และในฐานะคนไทยคนหนึ่ง แต่คำนึงถึงอย่างที่สุดต่อความสบายใจ และกังวลห่วงใยของทุกคนค่ะ